อัลบั้มงานก่อนลำนะครับฝากด้วยความมวลซื่นครับผม มาต่อกับงานก่อนลำชุดใหม่ของวีรพงษ์วงศ์สิงห์ครับผมกับงานก่อนลำที่มีชื่อว่า เมียเขาคือเป้าหมายเฮ้อเชอะชะชะชะ เฮ้อคุ้มน้ำเจ เฮ้อ เชอะ
โอ้ยเดนางเห็นเมียเขาแล้วหัวใจมันเห่าผู้แสบผู้สาวเห็นแล้วอยู่ซื่อๆโดดบ่คือเห็นเมียเพิ่นนั้น
ครับ สวัสดีครับ ใกล้เข้าพรรษานะเดี๋ยวเราก็มาทำคลิปไว้ให้ชมกันนะครับสำหรับท่านที่บอกพี่ๆน้องๆบอกว่าเอ๊ะ power mix ตัวนี้มันจะแรงแรงนะครับ แรงนะครับ ก็ว่าเอามาใช้กับ 18 นิ้ว 1 คู่แล้วก็เสียงกลางเนี่ยที่แขวนอยู่ <laughs> ใช้โหดจริงๆ วันนี้ก็เอา คอนเสิร์ตของพ่อวีรพงษ์วงศิลป์นะครับ เอามาให้เปิดกันเอาไว้สำหรับท่านที่ไม่รู้จักนะครับ พิมพ์คำว่า คอนเสิร์ตวีรพงษ์วงศิลป์นะครับนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นมาเลยโอ้เพลงสนุกมากนะครับ เป็นหมอลำเพลินที่แบบเราใจเนาะเปิดแล้วสนุกมากนะฮะเนี่ย
บ่ได้เอาท้าวันดอกลาบ่เบิดจะมาเจอกันอีกเทื่อหนึ่งใจน้องถึงพี่ชัยก็ลอยคือกันแต่แม่คุณ เม่นหัวดอกเราเมียเขาจะเป็นเจ้าเล้าใจ แล้วแต่จะตายก็ไม่อายจะน้อยก่อนสักคืนแต่ปืนผัวน้องตายเรามองไงกะบอกกันคืนมักเมียผู้อื่นเขาว่าสัว สัวกะสร้างหัวมัน โอ้ยได้นางผัวดอกบาดแม่บักวัน
Power Mix เนี่ยมันคือมันสะดวกนะครับ การที่เอาไปใช้นะครับนะในวัดวาอารามหรือจะเป็นสถานที่ต่างๆ เอาไปประชุมห้องประชุมนะครับ เอาไปแบบเล่นดนตรีเล่นอะไรแบบโฟกซองอะไรนะครับ มันมีอยู่มาตั้ง 12 ช่องนะตัวนี้ แล้วอย่างนึงมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ มีบลูทูธมีอะไรครบสมบูรณ์นะครับ เอาไปใช้งานแล้วไม่ผิดหวังนะครับ เสียงดีนะครับตอนนี้ก็มี ไม่กี่ตัวนะครับ มีไม่กี่ตัวแต่มันก็ดูสวยนะครับ ดูสวยดูงานเนียนนะฮะวันนี้ก็เอา หมอลำนะครับคอนเสิร์ตหมอลำเพลินพ่อวีรพงษ์วงศิลป์นะครับ ปีนี้จะได้มาสมุทรสาครหรือไม่แล้วมาลุ้นกันนะครับ นะฮะ ก็สนุกสนุกกันนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวอีกสัก เดี๋ยววัน พรุ่งนี้วันอะไรนะ วันพุธ นะฮะเดี๋ยววันพุธนี่นะฮะเดี๋ยว
โอ้ยได้นะ
สำหรับ ผมพอถึงวันเทศกาลนะครับ วันเข้าพรรษาออกพรรษาอะไรเงี้ยผมจะกลับต่างจังหวัด พอบอกต่างจังหวัดก็ต้องถามว่าเป็นคนต่างจังหวัดใช่ไหมเนี่ย <laughs> ใช่ครับเดี๋ยวจะเดินทาง ระหว่างที่การจะเดินทางนี่ผมจะไป เดินทางจากสมุทรสาครนี่ เข้าถนนตากฟ้านะครับ เส้นทางที่ผมจะไปนะไปตากฟ้าไปบางมูลนากแล้วจะเข้าที่บางไผ่นะครับ หมู่บ้านผมก็ ตำบลบางไผ่ อำเภอบางมูลนากนะครับจังหวัดพิจิตรแล้วก็อยู่หมู่บ้านวังน้ำเต้านะครับเดี๋ยวไปทำบุญที่วัดวังเต้านะครับ แล้วก็เส้นทางต่อไปก็เดิน จากวัด จากสะพานหินนะครับเส้นทางจากสะพานหินก็เลยไปอยู่ไปที่ ตำบลจากจุดเป้าหมายคือเราจะไปที่ตำบลดงขุยนะครับบ้านเนินสว่างตำบลดงขุยนะครับ เพราะเราเคยอยู่ที่นั่นมาก่อนว่าจะไปทำบุญเช้าๆจะทันหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะครับนะถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆที่จำหน้าผมพอจะจำได้ก็ทักทายมาบ้างนะครับ บ้านเนินสว่างตำบลดงขุยอำเภอ ชนแดนนะครับนะเดี๋ยวผมจะไปแวะบ้านที่ไปอยู่ที่สวนนะครับผมเคยอยู่ที่บ้านสวนแตงนะครับเป็นกลุ่มคนพิจิตรไปอยู่ที่นั่นนะครับ นะแล้วก็เดี๋ยวจากนั้นนะผมจะไปที่อำเภอบางไป ชนแดนข้ามเขาลังไปก็จะไปโน่นเลยเพชรบูรณ์นะครับ เส้นเพชรบูรณ์แล้วก็ออกไปจังหล่มสักแล้วก็ไปเลยนะครับเอาละเส้นทางที่จะไปคือไปทัวร์นะทำบุญไปด้วยอะไรพักผ่อนไปด้วยนะครับ เดี๋ยวไงใคร ชมคลิปนี้ก็ ถ้าอยู่ใกล้ๆก็ทักทายกันมานะครับว่าอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับเส้นทางที่จะไปก็คือเริ่มตั้งแต่นี่ไปเลยนะครับสมุทรสาครแล้วก็ถนนตากฟ้านะครับไปเข้าบางนาควังงิ้วนะครับบางนาคระหว่างวังงิ้วกับบางนาคนะครับ ไปเข้าบางไผ่นะครับเดี๋ยวเส้นทางนี้ก็จะเลาะไปทำบุญไปเรื่อยๆนะครับนะเดี๋ยวใครอยากได้มิกตัวนี้ก็ ผมจะถือไปให้ก็ได้นะใครจะลองทักมาดูนะครับเผื่อไปเยี่ยมเยียนกันนะครับนะก็สนุกสนุกกับอย่างนี้นะครับเดี๋ยว ก็จะหยุดกันสัก 2-3 วันไปทำบุญทำทานกันนะไปสิ้นสุดกันที่ อำเภอนาด้วงนะครับจังหวัดเลยนะครับไปบ้านอยู่ที่โน่นนะครับนะ เดี๋ยวมาสนุกกับพ่อวีรพงษ์วงศ์ศิลป์กันนะครับนะฮะก่อนที่จากกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะแนะนำหน่อยนะครับตัวนี้ มันมา12 ช่องนะครับ12 ช่องนะครับมีเอฟเฟกต์นะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าตาเนาะ และจอก็ค่อนข้างจะสวยหน่อยนะตัวนี้นะฮะ
ขอรับรอง
พี่ออสใช้ลำโพงทั้งหมดกี่ตัวคะเนี่ย
ลำโพงเหรอใช้โอ้หลายใบ <laughs> ใช้18ใบเดียวแล้วก็ใช้เสียงกลางน่าจะเป็นแถวเลยมั้ง <laughs> นะแถวโน้นแหละครับนะที่ใช้อยู่นะครับนะแถวบนนะฮะ แต่เอาเสียงกลางน่าจะต่อ6ใบเลยมั้งเนาะนะ
หกใบ
ก็ใช้กันสนุกสนุกเนาะ
ซับเบสหนึ่งคู่
จะ sub bass หนึ่งคู่นะครับกับ power mix ตัวนี้นะครับ เอฟเฟกต์ก็เพราะนะครับสำหรับท่านที่แบบคาราโอเกะอะบางทีมันเอาเป็นชุดๆแล้ว มันยุ่งยากในการต่อนะครับบางท่านไม่ค่อยเป็นถ้าเป็นแนะนำให้นะครับสำหรับเป็น power mix เนี่ยมันจะต่อ Speakon นี้ได้เลย
ใช้งานง่ายค่ะ
ใช้ Speakon นี้ต่อไปเลยใช้งานง่ายแล้วก็มาปรับอันนี้แค่บางท่านบอกว่า ไอตัวเนี้ยมันปรับยากไหมนะครับ เนี่ยปรับยากไหมมันเยอะๆอย่างเงี้ยมันไม่ยากหรอกครับคือหนึ่งช่องไมค์นะฮะหนึ่งช่องไมค์อย่างนี้นะฮะที่เสียบมาเนี่ยนะครับถ้าเข้าหนึ่งตัวนี้เราก็ปรับอย่างเงี้ยนะสมมุติว่าสัญญาณเข้าอย่างเงี้ยเนี่ยผมทำให้นะหนึ่งช่องนี้นะครับเนี่ยผมจะเปิดนี้ไว้นะเนี่ยนะครับผมก็จะเปิดอย่างใช้ช่องนี้ผมก็จะเปิดอย่างนี้นะ
โอ้ มวนปานบ่มีเหนียวลูก
เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู
ใช่มาบ่มีบ่เป็นคุณนาย
เนี่ยฮะ
ใช่ขอวงใช่ขอวงสิขอ
เนี่ยนะช่องนี้นะครับผมใช้ช่องนี้นะครับตัวนี้เนี่ยอันนี้ช่องนี้
ใส่สิเพชร
เนี่ยไฟจะขึ้นนะ
สักสิบ
นะ
พี่รินไม่ลง พี่ริน
ก็คือบางท่านบอกว่าจะยากไหมอย่างนี้เขาจะบอกอย่างนี้เลยนะอันนี้เป็น master นะครับ master อันนี้ master อันนี้เป็นนะฮะเป็น master ที่ความแรงด้วยกันนะเนี่ยเพิ่มตรงนี้ได้เพิ่มนี้ได้นะ
เราบาง เกิดเพียงเดินมา
นะ
บ่ได้ตัดบ้างเลยมาบน
เพิ่มนี้ได้ ตอนนี้คือทำงานร่วมกันคือเพิ่มความแรงบางทีมันใช้ไมค์ สายเหมือนกับจะใช้นี่แหละต้องใช้ความแรง นี่คือหนึ่งตัวคือก็ใช้ปรับเลยนะเนี่ยปรับนี่เลย
ดื่มเหล้าวันนั้นสองคน
เนี่ยนะเนี่ย
ใครจะบ้า ไม่
บางท่านบอกจะงงบอกว่าปรับไม่ถูกหรอกอย่างเงี้ยก็เสียบเข้าไปปุ๊บก็แบบปรับเป็นช่องๆไปเนี่ยชอบช่องนี้เนี่ย
สองคนเกเร
เสียงแหลมอันนี้เสียงกลาง
เราเมาเซ
อันนี้เสียงเบส
หาที่ลุกดวง
ครับเนี่ยก็จะ
อายนี้จะคอยรับสวน
แต่ละช่องแต่ละช่องมันก็จะมีใช้กันอย่างนี้แหละครับง่ายๆเนาะ
ไม่ให้เนื้อ เออดิ
ตัวนี้โปรโมชั่นอยู่ ราคา
ก็ได้
6,700 บาท
6,700 บาท 6,700 บาทนะครับตัวนี้นะครับ มันตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่
หนึ่ง
กำลังสูงนะ
เป็นโปรโมชั่นช่วงนี้เนาะเอาไว้ฟังคาราโอเกะบางท่านที่หาเครื่องแล้วบางทีไม่เป็นนะต่อชุดใหญ่ๆอย่างเงี้ยต่อคอร์สต่อ EQ ต่ออะไรมันยุ่งยากใช่ไหมนะฮะ ก็เอาตัวนี้ไปเลยนะครับ ต่อลำโพง sub ไป1คู่15 1คู่นะ18 1คู่15 1คู่ ก็คาราโอเกะกันอย่างสนุกแล้วไม่ต้องไปเช่าด้วยแล้วก็แรงด้วยนะครับ ยังไงก็ ใครสนใจก็ทักทายมาได้นะครับแล้วก็นั่นแล้วเดี๋ยวผมจะ ถ้าอยู่ใกล้ๆที่พอที่ผ่านไปที่มันไม่ไกลเกินไปนะเราก็จะ เอาไปส่งนะครับอยากไปเที่ยวหา <laughs> อยากก็จะเริ่มจากนี้เลยนะครับเดี๋ยวย้ำอีกทีเนาะว่าผมจะไปจากสมุทรสาครไป บางบัวทองตากฟ้านะครับถนนตากฟ้าไปเข้าบางนาคนะครับ แล้วก็จากบางนาคไปเดี๋ยวผมจะไปต่อที่ตำบลดงขุยนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับตำบลดงขุยอำเภอชนแดนนะครับจะเข้าไปที่วัดเนินสว่าง ไม่แน่ว่าจะไปทำบุญทันหรือเปล่าที่นั่นนะครับนะแล้วก็จะต่อนี่ไปโน่นเลยไปลมสักนะครับไปลมสักแล้วก็ต่อไปผ่านภูเรือผ่านอะไรพวกนี้ไปจังหวัดเลยนะครับไปสิ้นสุดที่อำเภอนาด้วงนะครับนะฮะเดี๋ยวใครก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะเอามาสนุกกับพ่อวีรพงษ์วงศิลป์นะครับก่อนอำลาพาจากนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็มาชมกันเพลินๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปทำบุญกันแล้วพรุ่งนี้นะครับนะฮะปิด ร้านก็โทรมาได้นะครับเพราะจะมีลูกน้องผมอยู่ นะครับยังไงก็มาเที่ยวหาก็มาได้มาชมมาอะไรมาคุยมาอะไรได้นะครับนะฮะครับเดี๋ยวคลิปนี้กลับลาจาก วงดนตรีสนุกสนุกนะครับพ่อวีรพงษ์วงศิลป์นะครับนะฮะ สวัสดีครับ
ต่อหน้ารูปหล่อสวัสดีต่อหน้ารูปหล่อน้องจะไปบอกกับอาย ตายเป็นผีมีแต่เขาพบกินก็เป็นขี้ดินบ่เหลือมีจังอย่างของกับน้ำขนมจุกจิกไว้สิ่งที่เขาบ่ยังชีวิตนั้นยังอยู่บ่ตันตายแล้วได้มีความสุขสิ่งเล็กหัวเจ้าบ่ได้เอาท้าวันมาก็เผื่อจะมาเจอกันเทื่อหนึ่งใจน้องถึงพี่ใช่ก็ลอยคือกันแต่คุณ เป็นหัวของเราเมียเขาจะมาเจ้าเล้าใจ แล้วแต่จะตายก็ไม่อายแค่นอนกอดสักคืน